ไม่ได้ออกกำลังกาย หรือจะนภาเมื่อกี้แล้ว ผมมีอะไรจะบอก
มีอะไรเหรอคะ
ไม่รู้ว่ามันจะบอกดีหรือเปล่า
ทำไมล่ะ
ยืนคิดอยู่เมื่อสักครู่ ตั้งใจฟังให้ดีก็แล้วกัน
จะฟัง
พี่เอาหัวใจ มาให้พิจารณา
นึกว่าจะเอาอะไรมาบอก
ตรวจดู ก็จะรู้ว่า หัวใจพี่ใหม่ หรือเก่า มีบุบสลาย เสียหายส่วนใดหรือเปล่า หรือมีรอยแตกร้าวปิดทากาวหลอกตา ตรงไหน
สี่ห้องหัวใจ น้องนี้ ยังคงไม่เอี่ยมเป็นใจแท้ ไม่ใช่ใจเทียม ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมลวดลาย มีแต่ ความรักเปลี่ยมล้นจนเต็มห้องใจ น้องพร้อมยินยอมมอบให้ ถ้า รับไว้ พิจารณา